สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับ แหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเอง นะครับ สำหรับเดวินาแล้วนะครับ ก็ ทำสวนป่านะครับปลูกป่า แล้วก็ทำในเรื่องของการเกษตรไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดวินาก็หลังจากที่ เริ่มปลูก ต้นไม้มา1 ปีนะครับ ก็จะเห็น เค้าลางนะครับของสวนป่าเล็กๆที่เกิดขึ้นมานะครับเดวินาก็จะเริ่มที่จะวางแผนต่อไปนะครับ ก็เดวินาวางแผนว่าจะปลูกผักหวานป่านะครับ ให้เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เดวินาก็จะ มาศึกษาในเรื่องของการเตรียมหลุมผักหวานนะครับ ซึ่งเดวินาก็เคยทำมาแล้วนะครับ แต่ ก็ยังไม่จบนะครับ ก็การทำ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับสำหรับวันนี้เดวินาก็จะทำเป็นลักษณะของปุ๋ยหมักในหลุมนะครับ ซึ่งเดวินาก็ได้เตรียม อุปกรณ์นะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆ ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสำหรับสิ่งที่ เดวินาได้เตรียมไว้นะครับ ก็มี อันนี้ก็เป็นน้ำหมักเศษอาหารนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ชอบใช้นะครับ แล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ แล้วก็ มี อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ ซึ่งต้องเก็บไว้ทุกวันเลยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ ถ้ามีลำนะครับ ก็ให้ใช้ลำด้วยก็ได้นะครับเดวินาก็ได้เตรียมลำนะครับ ลำข้าวนะครับ เนื่องจากลำข้าวนี้ก็เป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับที่ซึ่งสามารถทำให้จุลินทรีย์นั้นขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ และสุดท้ายก็ จะเป็น ปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งก็จะใส่ในหลุม ส่วนลักษณะการใส่นะครับ เดี๋ยวเดวินาก็จะทำให้ดูนะครับ มาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งไม้แดงก็เป็นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่านะครับ แล้วก็ส่วนหลุมก็จะอยู่ข้างๆต้นของไม้แดงนะครับ อาจจะไม่ใช่ไม้แดงอย่างเดียวนะครับ เป็นไม้อย่างอื่นก็มีนะครับ ซึ่งเดวินาก็ได้ขุดหลุมไว้เตรียมไว้หลายหลุมนะครับ ซึ่ง บริเวณ ที่จะปลูกผักหวานนะครับ เดวินาก็จะนำต้นแคป่าแคบ้านนะครับ แคบ้าน เนื่องจากเดวินามองเห็นแล้วว่า ในคลิปที่เดวินานำเสนอไปนั้น ไอตัวแคบ้านนะครับ ก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น พี่เลี้ยงของผักหวานได้ดีนะครับ ซึ่งทำให้ต้นผักหวานนั้นเจริญเติบโตได้ เร็วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับ 1-2 ปี 2-3 ปีนะครับ ก็จะ สามารถเก็บรับประทานได้นะครับเดวินาก็จะปลูกไปตามแนวนี้เลยนะครับ ซึ่ง แนวนี้ก็ มีต้นไม้นะครับซึ่งปลูก เต็มไปหมดนะครับก็ ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มที่จะโตนะครับ1 เมตรบ้าง50 เซนบ้างแล้วแต่ ลักษณะชนิดและก็พันธุ์ของเขานะครับ ซึ่งชนิดไหนเจริญเติบโตได้เร็วเหมาะกับดินแบบนี้ ก็ชนิดไหนที่ เจริญเติบโตได้ช้านะครับก็จะต้นยังเล็กนะครับ เนื่องจากเดวินาก็เพาะเองนะครับไม่ได้ซื้อมา ก็ หลังจากเพาะเสร็จแล้วก็นำมาปลูกนะครับ ก็จะได้ แบบนี้เลยนะครับก็1 ปีนะครับ อันนี้เป็นกระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นหลุมนะครับที่เตรียมไว้แต่ก็ยังไม่มีวัสดุนะครับก็ คงต้องเป็นพรุ่งนี้เนื่องจากวันนี้ก็ร้อนมากเดวินาก็ทำงานได้เฉพาะตอนค่ำ ก็เลย วันนี้ก็ เลยทำได้อาจจะทำได้ไม่กี่หลุมนะครับก็ค่อยๆทำไป เดี๋ยวเราไปดูครับว่าการ เตรียมหลุมผักหวานนะครับ ซึ่งเดวินาทำการทดลองในครั้งนี้ จะเป็นลักษณะยังไงนะครับก็ หลักๆก็จะเป็นลักษณะของการทำปุ๋ยหมักในหลุมนะครับ ครับ สำหรับหลุมนี้นะครับ ก็ใช้เวลา1 เดือนนะครับ หลังจากนั้นเดวินาก็จะนำต้นแคนะครับ ซึ่งเป็นแคบ้านมาปลูกข้างบน แล้วก็นำเม็ดผักหวานมาหยอดนะครับอาจจะ2 หรือ 3 เม็ด เพื่อที่จะให้ต้นผักหวานนั้น โตขึ้นมากับต้นแคนะครับ ครับ เดวินาก็ สมมติฐานนะครับว่า ต้นแค นั้นเป็น ไม้พี่เลี้ยง ในระยะสั้นนะครับ อาจจะ4 ปี 5 ปีนะครับหลังจากนั้นก็ ผักหวานป่าก็จะอาศัยไม้แดงต้นนี้นะครับต่อเนื่องจากทั้งคู่นะครับก็ เป็นไม้ซึ่ง สามารถเป็นพี่เลี้ยงผักหวานได้ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวนะก็จะทำทุกหลุมนะครับในลักษณะเดียวกันก็คือ นำเศษวัสดุต่างๆเช่น ฟางข้าวหรือไม่ก็หญ้าแห้งนะครับก็ลงไปแล้วก็นำปุ๋ยคอก ก็ใส่ รำข้าวนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักเศษอาหารที่ผสมกับน้ำซาวข้าวนะครับ ก็ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะเป็นอาหารของผักหวานและก็ต้นแค ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดวินาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชม จนจบนะครับสวัสดีครับ